เดีย เดียไม่อยากตัดสินว่ามันคืออะไรอะแต่อย่างที่เดียบอกว่าเดียเชื่อมั่นว่าทางรอดเดียวของประชาธิปัตย์คือทางที่ต้องรื้อฟื้นอุดมการณ์เท่านั้นค่ะ และเดียก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นและเดียก็ได้แต่หวังว่าเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านก็จะเห็นเช่นเดียวกัน
ผล แสดงผู้รับรองนะครับ มีผู้รับรองทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ คน
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเดียว่า
การข้อบังคับพรรคข้อสอง
มันทำให้เห็นแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราหวังว่าประชาชนจะกลับมาศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง
วงเล็บหนึ่ง จะต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งในที่ประชุมนะกึ่งหนึ่งก็คือ
วันนี้คือ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนฉะนั้นที่ประชุม
แสงแห่งความหวังแสงแห่งการเปลี่ยนแปลงมันไม่เกิดขึ้น
ไม่อนุญาตให้ท่านพันโทหญิงธิดารังสิพลวานิกุล
แล้วเราจะคาดหวัง แล้วเราจะหวังแสงแห่งศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมาได้อย่างไรคะ
ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่างที่เรียนพี่ๆสื่อมวลชนไปว่า
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี
เดียคงต้องขอประเมินขอทบทวน
ผมขอปิดการเสนอชื่อนะครับ
แล้วก็คงรอดู
ต่อ
ว่าทิศทางหลัง
ต่อไปจะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
หลังจากนี้ของพรรค จะเป็นเช่นไรค่ะ
ซึ่งทางกกต
แต่อย่างที่บอกว่า
กกตกำหนดให้
แนวทางหลักของเดียมันง่ายมากๆเลยแล้วเดียว่ามันก็เป็นแนวทางหลักสำหรับนักการเมือง
ผู้สมัครรับเลือกตั้งมีเวลาแสดงวิสัยทัศน์ คนละไม่เกินเจ็ดนาที
ก็คือว่า เราก็ต้องเลือกที่จะทำงานกับพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ตรงกัน
ครับ เมื่อเหลือเวลาหนึ่งนาทีจะมีเจ้าหน้าที่ชูป้ายเห็นว่า
แต่ถ้าหากว่าอุดมการณ์ของเราไม่ตรงกับพรรคการเมืองแล้ว
เหลือเวลาหนึ่งนาที
ก็คงเป็นเรื่องของเรามากกว่าที่จะต้องพิจารณาตัวเองค่ะว่ายังสมควรที่จะทำงานกับพรรคต่อหรือไม่
ครับ ก่อนที่จะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะฮะ ผมจะขอให้ผู้ได้รับการเสนอชื่อว่า
ยังไม่ทราบอะค่ะก็คงรีอดูเดียคิดว่า
ม ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน
เมื่อถึงเวลามันก็คงจะมีสัญญาณอะไรที่จะบอกเราเองว่าว่าวันไหนมันคงไม่ใช่แล้ว
ได้หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปขอเชิญท่านครับท่าน
นี้ก็คือเดียขอตัดสินใจว่าเดียจะไม่รับตำแหน่งใดๆแต่ว่าเดียจะยังคงทำงาน สิ่งที่เดียได้เคยให้สัญญาไว้กับประชาชนในเรื่องของการขับเคลื่อนกฎหมายต่างๆในช่วงที่เดียได้หาเสียงการเลือกตั้งและได้ไปสัญญาไว้กับประชาชนตรงจุดนี้งานสิ่งใดที่เป็นการทำเพื่อประชาชนเดียจะยังคงทำต่อแต่การที่จะเข้าร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนดำเนินงานของพรรคเดียจะของงดเว้นก่อนในช่วงนี้จนกว่าจะเห็นความชัดเจนของพรรคอีกครั้งหนึ่งค่ะ